สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ กลับมาอีกหนึ่งวันนะครับ กับการส่งมอบรถยนต์นอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นอยู่ที่ปั๊มเชลนะครับ น่าจะอยู่แถว ช่วงโคราช พอดีว่าผมจะมีไปส่งรถที่นัดเจอลูกค้าที่ปั๊มน้ำมันหนองกี่นะครับ ก็มาจอดแวะรีวิวกันก่อนนะครับ ตรงนี้ วันนี้เป็นวันที่2นะครับของเดือน10ก็ด้านหน้าผมตรงนี้เป็นตัว Ford Everest bi Turbo นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ นี่ครับ เราตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างเนี่ยเราลองดูนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยครับ ผมเปลี่ยนกระจังหน้าตรงนี้นะครับ เราใส่เป็นตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ แล้วก็อักษรอะคริลิกเหมือนเช่นเคย เหมือนคลิปอื่นๆ เราใส่เป็นตัวสีดำ ชายกันชนล่างเราทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ เพื่อเน้นความดุดันของตัวรถนะครับ ชุดครอบรวมทั้งหมดรอบคันใส่เป็นตัวดำด้านเลย รวมถึงคิ้วล้อ 3 นิ้ว ล้อแม็กเป็น Fuel นะครับ ยาง BF ขอบ 20 นี่นะครับ ตรงนี้ ฟิล์มติดตั้งเป็นเซรามิกนะครับ คันนี้ตัวท็อปราคา 1799 นี่ตัว bi-turbo นะครับ ตัวท็อปสุด ชุดครอบรวมทั้งหมดกันรอยมือจับครอบมือจับ แล้วก็ wrap หลังคาครึ่งคันนะครับ ตรงนี้ ชายกันชนด้านล่างชายบันไดด้านล่างทำ wrap สติกเกอร์เป็นสีดำด้าน นี่ครับ ความดุ คันนี้จะเน้นดุเลยนะครับ ท่อ HKS นี่ครับ เปลี่ยนทั้งเส้น ทำสีชายด้านล่างนะครับ เป็นสีดำด้าน คาดหลังแบบมีไฟ เสาฉลาม นี่ครับ สวยงามเลยครับ เดี๋ยวดูรอบๆ นี่ครับ ล้อแม็กฟูเอล เต็มเต็มซุ้มเลยนะครับ ครอบฝาถัง วันนี้ผมมีนัดลูกค้าส่งมอบรถลูกค้าที่ปั๊มปตท.หนองกี่นะครับ นี่ตอนนี้อยู่ที่โคราชนะครับ แวะมาทำรีวิวกันก่อน นี่ครับ ตัวท็อปสุด bi-turbo นี่สวยๆเลยครับ ชุดแต่งที่เห็นในรีวิวผมแถมให้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ล้อแม็กนี่สามารถเลือกลายได้นะครับ ว่าจะชอบลายไหนยังไง ยางก็สามารถเลือกได้นะครับ สเปคเป็นอเมริกานะครับ เป็นคูเปอร์หรือ BF ก็ได้ครับ ตรงนี้ นี่พรมภายในนี่ครับดำได้ดำ แล้วก็ scuff plate กันรอย แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะติดตั้งกล้องหน้ารถแต่ยังติดไม่ได้นะครับ พอดีว่าฟิล์มยังไม่แห้ง นี่ครับ ตัวภายในของตัวท็อปนะครับ นี่ครับ ความหรู ออปชั่นเต็ม เรื่องออปชั่นรายละเอียดนะครับ ทักไลน์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ผมภายในเขาลบนี่ของเดิมเราคืนให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศ มีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โทรมาที่เบอร์ 085 นะครับ 907 9990 นะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ อยู่โชว์รูมฟอร์ดปทุม ถ้าเกิดใครที่อยู่ใกล้เคียงจังหวัดใกล้ๆ หรืออยู่ที่โซนปทุมสามารถมาพูดคุยที่โชว์รูมเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูอุปกรณ์ตกแต่งว่าเราตกแต่งอะไรบ้างแบบไหนยังไงนะครับผมตรงนี้ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถพูดคุยกันผ่านทางไลน์หรือโทรพูดคุยกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อที่โชว์รูมไหนก็สามารถเข้าศูนย์บริการได้ทุกที่ที่โชว์รูมแถวบ้านเราได้เลย ตรงนี้นะครับ นี่วันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่มาส่งต่างจังหวัด และเดี๋ยวจะมีจังหวัดไหนอีก แล้วมีจะส่งที่ไหนอีก เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ นี่คันนี้เป็นตัว bi-turbo นะครับ ราคา 1799 พร้อมฟรีชุดแต่งให้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ครับ นี่หลักๆประมาณนี้นะครับ โปรโมชั่นโทรสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็ออปชั่นเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันรถ ตรงนี้โทรสอบถามรายละเอียดเชิงลึกได้เลยนะครับ อันนี้ผมมารีวิวว่าเนี่ยรถเราตกแต่งอะไรไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ละเอียด ก็โทรมาสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะครับ ผมยินดีพูดคุยทุกสายนะครับ อันไหนที่ตอบช้าตอบไลน์ช้าต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไลน์มันเลื่อนลงไปเร็วจริง ๆ ตรงนี้นะครับ ผมต้องขออภัยด้วย ก็หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะครับผมวันนี้ผมก็ไปก่อนครับ วันนี้เดี๋ยวไปส่งรถลูกค้าเสร็จปุ๊บเลยเดี๋ยวจะรีบกลับไปโชว์รูมก็มีแต่งรถกันอีกนะครับ ส่งมอบกันเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ผมไปก่อนนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ